กฤษนะทัวร์ยกล้อสัปดาห์นี้ไปทัวร์อารยสถาปัตย์ยุค New Normal ครับ เดินทางปลอดภัยไม่ประมาทใส่หน้ากากอนามัยหมั่นล้างมือบ่อยๆ และมีระยะห่าง Social Distancing เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองและคนรอบข้างนะครับอ้อและอย่าลืมไปลงทะเบียนฉีดวัคซีนกันด้วยนะครับ
ฉีดวัคซีนอะโควิดอาละวาดมาเกินปีอยากให้จบทันทีอารีบไปฉีดวัคซีนอะติดเชื้อแต่ไม่อยากป่วยหนัก ไม่อยากตายปุบปับอารีบไปฉีดวัคซีน
วันนี้ไปทัวร์อารยสถาปัตย์แบบ New Normal กันที่พิพิธภัณฑ์กลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ในเมืองไทย ในเขตอำเภอเมืองสมุทรปราการครับ ที่นี่คือเมืองโบราณครับแม่เอ่ยชื่อนี่หลายคนโดยเฉพาะวัย 30-40 อัพนี่รู้จักมักคุ้นเป็นอย่างดี เพราะว่าเขาเปิดให้บริการมาเกือบครึ่งศตวรรษนะครับ และทุกวันนี้ก็มีการปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง รวมถึงเรื่องของ Friendly Design จะเป็นอย่างไรเดี๋ยว FD ลินพาไปชมครับ
สวัสดีค่ะ FD หลินค่ะ และวันนี้นะคะ FD หลินพาทุกท่านมาที่เมืองโบราณค่ะ และตอนนี้เราอยู่กับคุณณัชพร สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณณัชพรคะเมืองโบราณแห่งนี้มีความเป็นมายังไงบ้างคะ
เมืองโบราณสมุทรปราการนะคะ ก็สร้างขึ้นโดยคุณเล็กและคุณประภัยวิริยพันธ์ค่ะ ในส่วนของการเปิดให้เข้าชมก็เปิดให้เข้าชมเมื่อปีพ.ศ. 2515 คือด้านหลังที่ทุกท่านเห็นตรงนี้ก็คือพระที่นั่งสรรเพชญปราสาท พระที่นั่งองค์นี้มีความสำคัญก็คือว่าคุณเล็กวิริยพันธ์เนี่ยได้มีการให้ช่างแล้วก็นักวิชาการในสมัยนั้นนะคะ ที่ร่วมงานกับท่านเนี่ยก็คือสำรวจรังวัดนะคะแล้วสร้างในขนาดที่เล็กกว่า เป็นพระที่นั่งทรงไทยแท้ๆ
ค่ะ
ที่เมืองโบราณสร้างขึ้นโดยอาศัยจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์
ค่ะ
นะคะ ที่ยังคงมีอยู่แล้วก็พอที่จะสืบค้นได้ค่ะ
เรียกว่าไปหาชมที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ ก็ต้องมาที่เมืองโบราณแห่งนี้ค่ะ อีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่สำคัญของภาคกลางนะคะ ก็คือหอพระแก้วที่อยู่ด้านหลังนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จากคำบันทึกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนในสมัยโบราณเนี่ยเชื่อว่าพระแก้วเนี่ยมีความสำคัญ เพราะว่าเป็นลักษณะของการสร้างขึ้นจากวัตถุที่บริสุทธิ์นะคะ แล้วก็หายาก คือผู้สร้างอะค่ะ สร้างขึ้นเนี่ยจากการเห็นภาพงานแกะสลักที่บานตู้พระไตรปิฎก เห็นเป็นหอแปดเหลี่ยม
ค่ะ
บวกกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ก็เลยนำมาสร้าง สถานที่แห่งนี้ก็คือหอพระแก้ว
ตอนนี้เราก็อยู่ภายในของพุทธาวาสนะคะ ในส่วนของพุทธาวาสมีความสำคัญยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ พุทธาวาสแห่งอนันตจักรวาลนี้นะคะหรือเป็นพิพิธภัณฑ์พระพุทธเจ้า38พระองค์นะคะก็มีพระพุทธเจ้าในอดีต28พระองค์แล้วก็พระพุทธเจ้าในอนาคต10พระองค์นะคะก็รวมเป็นทั้งหมด38พระองค์สถานที่แห่งนี้ก็เลยมีความสำคัญนะคะสำหรับใครที่อยากจะ มาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องพุทธประวัตินะคะว่าเฮ้ยพระพุทธเจ้า28พระองค์เนี่ยมีความสำคัญยังไงนะคะก็มาที่นี่ได้ในตัวอาคารที่เรายืนอยู่ตรงนี้เรียกว่ามหาวิหารวชิรธรรม นะคะตัวอาคารรูปแบบนะคะสถาปัตยกรรมเนี่ยก็คือได้รับแบบมาจากสถาปัตยกรรมไทยในสมัยอยุธยาตอนปลายนะคะเพราะฉะนั้นก็จะแปลกตานิดนึงถ้ามองจากด้านนอกเนี่ยก็จะเห็นเป็นพระปรางอยู่ทางด้านบนนะคะเป็นเรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับจักรวาลที่ปรากฏในไตรภูมิพระร่วงนะคะก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมีการสร้างจากหลักฐานทางพระไตรปิฎกอะไรอย่างนี้นะคะ ทางเมืองโบราณก็เปิดให้เข้าชมทุกวันนะคะตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาแล้วก็ เราก็จะมีการลดราคาเข้าชมด้วยเนื่องจากว่าเรามีการเปิดให้เข้าชมแค่ภาคใต้แล้วก็ภาคกลางแล้วก็ตรงบริเวณนี้นะคะก็คือพุทธาวาสแห่งอนันตจักรวาลด้วยนะคะราคาเข้าชมผู้ใหญ่ท่านละ200 บาทนะคะ เด็กนะคะอยู่ที่100 บาทท่านใดที่อยากจะนำรถยนต์ส่วนตัวเข้าไปก็จ่ายเพิ่มอีก200 บาทค่ะ
แม่นั่นแหละครับเมืองโบราณแหล่งท่องเที่ยวพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งที่ใหญ่โตอลังการที่สุดในโลกแล้วก็จำลองสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังทั่วฟ้าเมืองไทยมาไว้ที่นี่จนใครหลายคนที่เคยไปถึงกับบอกว่ามาเที่ยวเมืองโบราณที่เดียวเหมือนได้ไปเที่ยวทั่วฟ้าเมืองไทยเอาละครับช่วงหน้าไปชมภาคใต้กันบ้างครับ